มีม็อบมาอีกแล้วลงถนนอีกแล้ว
ครับ นะ
ทางฝ่ายรัฐบาลเองก็ดูเหมือนจะออกมาดาหน้านะ
ครับ
ว่าแบบเอ้ยไม่ work หรอกไม่เกิดหรอกเพราะนั้นเป็นที่มาที่เราต้องมาชวนคุยกันว่า ยามนี้ยุคนี้เนี่ยรุ่นเราเนี่ยรุ่นเนี้ย
คือ เอางี้ก่อนพี่ก็
ยังจะมีไหม
จะมีไม่มีเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมว่านาทีเนี้ยนะฮะคนในรัฐบาลแต่ละคนอย่างล่าสุดเนี่ยผมเห็นคุณพยัคฆ์ปั้นเกตเนี่ยนะด้วยความเคารพนะฮะคือถ้าพูดเพื่อที่จะอธิบาย
คือนี่ เวลาเขาบอกว่าเวลาเริ่มต้นด้วยความเคารพเนี่ยแสดงว่าไม่เคารพ
นะฮะ คือคุณเองเนี่ยผมยังจำแม่นเลย คุณพยัคฆ์ปั้นเกตเนี่ยลองไปย้อนดูข่าวเก่า พาม็อบบุกโรงพยาบาลจุฬาณเวลานั้นสมเด็จพระสังฆราชนะฮะ
อืม
ต้องย้ายหนี
อืม
อันนั้นคือฝีมือคุณพยัคฆ์ปั้นเกตล้วนๆเพราะนั้นไม่แปลกใจที่คุณจตุพรบอกว่าพวกที่ผีเจาะปากมาพูดตอนนี้ทั้งล้วนแล้วแต่ได้ดิบได้ดีเพราะม็อบทั้งนั้น อันนี้คือไปมองอีกมุมหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงคิดว่าจะมีไม่มีไม่รู้แต่คนที่ออกมาสื่อสารเนี่ยอย่าสื่อสารในทำนองที่โอ้ยจุดไม่ติดหรอกนะฮะเลยเวลาไปแล้วโลกมันหมุนไปขนาดไหนแล้วคือจริงๆเนี่ย
อืม
มีวิธีการในการที่จะสื่อสารจะอธิบายในเชิงข้องใจเรื่อง MOU44 ใช่ไหมก็อธิบายกันตรงนั้นเรื่องเกาะกูดใช่ไหมอธิบายตรงนั้นอย่ามาอธิบายในเชิงที่เยาะเย้ยถากถางเรียกแขกเชิญแขกอยู่ตลอดเนี่ยผมว่าถ้ามันไม่มีเนี่ยมันก็จะมีก็เพราะว่าการสื่อสารแบบนี้แหละ
อ๋อเพราะว่าไปบลัฟกันแบบนี้
ไม่แต่เขาอาจจะบอกว่านักข่าวมาถามว่าพี่ม็อบจุดติดไหมเขาก็ตอบไง
ก็ คือถ้าถามจุดติดไหมเนี่ยแหมบางทีเนี่ยถามช้างยังตอบม้าได้เลย นะถ้าถามแบบนี้รู้อยู่แล้วว่าต้องการอะไร
อ่า
นะก็ไปอธิบายที่มันจะทำให้เอาน้ำเย็นมาลูบ
ครับ
นะฮะให้ปัญญาให้ความรู้ให้ข้อมูลมีเยอะแยะไปพี่โก้
อืม
นะฮะแต่เสร็จแล้วเนี่ยนะพอเขาถามอย่างนั้นโยนกล่องไม้ขีดมาหรือเอาถังใส่น้ำมันมาเนี่ย
คือออกมาในเชิงปรามาสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
นะ พอเอาถังใส่น้ำมันให้จุดไม่ขีดหย่อนลงไปเลยเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยผมถึงมองในมุมนี้
แล้ว งั้นเราไม่ใช่เป็นฝ่ายค้านฝ่ายแค้นฝ่ายรัฐบาลเรามามองกันในมุมว่าเราประเมินว่าจะติดไหมคุณโบมองว่าจะติดไหมจริงๆมันต้องมองย้อนเงื่อนไขเหมือนกันนะว่าที่ผ่านมาถอยกลับไปสมัยรุ่นผมเนี่ย
ครับ ครับ
รุ่นแย้มฝาโลงเนี่ยนะมันติดได้ยังไง
ค่ะ
น่าจะผ่านสถานการณ์มาอยู่ตรงส่วนไหนส่วนใดส่วนหนึ่งของม็อบทั้งนั้น
ไม่ติดได้ยังไง อืม
นะนับตั้งแต่ปี 48 มาเนี่ยนะฮะจนกระทั่งถึงปี 53 เนี่ย
แต่ผมว่า ลงไปก่อน48อีกผมไปนู่นเลย36 35อะไรนู่นเลย
ได้เห็นบรรยากาศ
อ๋อพฤษภาเลย
โอ้นั่นผมก็อยู่โน่นตั้งแต่ยุคโทรศัพท์ไอ้กระดูก รุ่นกระดูกนั่นนะฮะ
แต่เราเอาตัดตอนเอาเฉพาะ
อืมอืม ค่ะ
ที่เกี่ยวเนื่องกับคุณโทนี่แหละ
ครับ
ก็คือเนี่ยม็อบ 49
49 ก็คือ แรกสุดบอกว่าต้องยืนยันก่อนว่าสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญ
อืม อืม
แล้วก็ประชาชนควรจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมให้แสดงออกภายใต้กรอบกฎหมายเนาะ
ครับ
อืม
แต่คราวนี้ม็อบไหนมันจะ work ไม่ work มันอยู่ที่บริบทในช่วงนั้นด้วย
อืม
ครับ
คือข้อหนึ่งแน่นอนในตัวเนื้อหาของสิ่งที่เป็นข้อเรียกร้องหรือสิ่งที่ต่อต้านเองเนี่ยมันก็ต้องเป็นอะไรที่สังคมมีฉันทามติประมาณหนึ่งเห็นตรงกัน
อืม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 
มันถึงจะ ไปต่อได้เรื่อยๆแต่ถ้าแบบโยนประเด็นมาแล้วมันมีคำตอบที่ทำให้สังคมส่วนหนึ่งเขาเข้าใจละแล้วเขาก็ไม่ไปร่วมด้วยการเคลื่อนไหวนั้นมันก็อาจจะชนเพดานของมัน
อืม อืม
อีกอย่างนึงก็คือช่องทางในการสื่อสารเนี่ยค่ะ ในสมัยก่อนเนี่ยมันมีทีวีอยู่ไม่กี่ช่อง
ครับ
มันมีคนที่จะมีศักยภาพในการสื่อสารจริงๆเนี่ยมันมีไม่เท่าไหร่ก็คือคนที่มีช่องทางสื่อก็จะได้เปรียบเนาะเพราะฉะนั้นในวันนั้นถ้าใครเป็นแกนนำแล้วเขามีช่องทางในการสื่อสารเนี่ยมันก็แทบจะเป็นการสื่อสาร
อืม อืมอืมอืม
ทางเดียวเลยล่ะมันไม่ค่อยมีคนมาค้านมากสักเท่าไหร่รัฐบาลก็อาจจะมีคำตอบแต่มันก็คงมาตอบกันรายวันไม่ได้
อืม
อืม
แต่ในปัจจุบันพอมีโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ย ใครโยนประเด็นอะไรมามันมีคนจับผิด
อืม
ซึ่งกันและกันใช่ไหมถ้าอันนี้พูดผิดอันนี้มันก็มีคนตอบมันก็กลายเป็นว่าแล้วในขณะเดียวกันที่มีการตอบโต้เชิงประเด็นได้เนี่ย
อืม
มันทำให้เป็นที่ระบายของคนด้วยอ่ะ
อืม
คนก็ไม่ต้องไประบายความโกรธในม็อบมันก็ระบายความโกรธกันหน้าคีย์บอร์ด
อืม
อืม
เถียงกันไปตรงเนี้ยฟินละ <laughs> ไม่ต้องออกไปไหนละ
อืม
มันก็เป็นอย่างนั้นอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือพฤติกรรมของรุ่นของคนในเชิงวัฒนธรรมที่มันเปลี่ยนแต่ก่อนเราเป็นสังคมที่มีความ collective มากกว่าก็คือรวมหมู่
ครับ อืม
คิดอะไรเหมือนการสนใจอะไรเรื่องเดียวกันจัดงานโอลิมปิกทีนึงทั้งประเทศดูด้วยกัน
อืม ครับ
ประกวดนางงามทีนึงทั้งประเทศดูด้วยกัน
ครับ
แล้วมันมีความเป็นแบบว่าอยากทำอะไรเหมือนกัน
อืม
ก็การชวนกันไปม็อบมันก็เป็นเรื่องที่เป็นหนึ่งกิจกรรมที่คนรุ่นหนึ่งก็พอทำแล้วก็ติดใจ แต่พอถึงคนรุ่นหลังๆมาเนี่ยมักจะมีความเป็นปัจเจกสูงกว่า
อืม
อืม
เป็นปัจเจกสูงกว่าคนรุ่นก่อนแม้แต่ม็อบเยาวชนเองบางทีถ้ามันฮิตจริงๆเนี่ยมันรวมไปกันได้วูบนึงแต่อีกสักพักนึงความสนใจคนมันก็
ครับ
diverse ละมันก็หลากหลายไป
อืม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  อืม
เพราะฉะนั้นการรวมคนมันก็เลยยากนะคะประกอบกับ
อืม
ปัจจัยสุดท้ายแล้วกันจะได้ไม่ยาวเกินไปวิธีการรับมือกับม็อบ
อืม
ของรัฐบาลในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยมันก็ต่างกันไปแต่ว่าสิ่งที่เพิ่งมีขึ้นมาในยุคนี้
มันมีกฎหมายนะ
คือกฎหมายพรบชุมนุม
อืมอืม
ซึ่งให้อำนาจในการสกัดขัดขวางได้ตั้งแต่ตอนขอแจ้งการชุมนุมเลย
ครับ
เขาสามารถสกัดได้ยังไงเขาสกัดได้ด้วยการไม่ให้ชุมนุมในจุดที่มัน เขาอาจจะอ้างว่าอันนี้เป็นทางสัญจร
ครับ
แต่การจะจุดม็อบให้ติดเนี่ยมันต้องดึงความสนใจคนได้
อืม
และการดึงความสนใจคนได้มันไม่สามารถจะไปชุมนุมในที่แอบ
อืมอืม
แต่พรบชุมนุมที่เกิดมาในปี57เนี่ยถือเป็นมรดกคสช.เลยนะ
ครับ
เขามีข้อจำกัดเยอะมากมันก็เลยทำให้ถ้าใครอยากจะเคลื่อนไหวแล้วยกระดับไปได้เนี่ย
อืม
คือแทบเป็นไปไม่ได้
เหมือนกับเวลามันหมุนกลับไปเมื่อเกือบ20
อืม
ปีที่แล้วเป็นคู่เดิม
อืม พูดเถอะพูดเถอะ
นะฮะคู่เดิมนะถ้ามองหัวขบวนเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ถ้ามองเผินๆก็คือรัฐบาลคุณทักษิณนั่นแหละ
ใช่
นะและในซีกนี้ยิ่งคุณสนธิประกาศตัวออกมาเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นมวยคู่เดิมที่มาเจอกัน
อืม อืม
เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะเวลาอย่างเดียวองค์ประกอบหลายๆอย่างมันเปลี่ยน
อืม
ต้องพูดกันตามตรงว่าตอนนี้คุณสนธิถึงแม้จะเป็นสัญลักษณ์เป็นยามใหญ่
อืม
แต่องค์ประกอบของพันธมิตรนั้นน่ะหลายคนล้มหายตายจาก
มันอ่อนเปลี้ย
นะ ฮะพลังนะอย่าว่าแต่คนที่เป็นแกนนำอยู่ไม่ครบล้มหายตายจากไปขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเพราะว่าท่านเสียชีวิตไปก็หลายคนบางคนก็หมดเรี่ยวหมดแรงนะฮะบางคนก็มีพันธนาการติดคุกบ้างถูกยึดทรัพย์บ้างล้มละลายสารพัดอย่างอันนี้คือคนที่เป็นหัวขบวนแกนในการต่อสู้อย่าพูดถึงเรื่องมวลชน ว่ามันก็ขาดหายไปอีกเหมือนกันแม้กระทั่งกำลังหลักเนี่ย
อืม
พรรคการเมืองนะไม่ว่าจะเป่านกหวีดไม่ว่าจะเป็นสลิมไม่ว่าจะเป็น
แนวร่วมมันน้อยลง
ก็ ไปอยู่กับคุณทักษิณหมดแล้ว
อืมอืม
นะทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติทั้งประชาธิปัตย์
อืม
นะถ้าผมพูดเต็มๆนะเราก็เคยอยู่ในเหตุการณ์อย่างนั้นเต็มออกเต็มออกใครจะขนให้
อืม
บรรยากาศอย่างนั้นเนี่ยนี่คือองค์ประกอบมันเปลี่ยน และในขณะเดียวกันผมก็เชื่อว่าคุณทักษิณกลับมาอีกครั้งกลับมาเที่ยวนี้ก็ไม่ได้กลับมาด้วยความฮึกเหิมอย่างเดียวนะฮะร้องให้ดังนะร้องไม่ดังอย่าร้องนี่แสดงว่ามั่นใจนะฮะมั่นใจมีหลังพิง
อืม
มั่นใจดีลลับและในขณะเดียวกันถอดบทเรียนในอดีตว่าแพ้เพราะอะไร
อืม อืม
นะฮะผมมาพูดกับพี่โก้หลายครั้งแม้แต่เราท่านเนี่ยนะถ้าพูดแบบไม่โกหกเนี่ยสื่อทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ ต้องดูเหมือนกันว่าเขาก็สามารถที่จะทำเป็นแนวร่วมและเป็นธรรมพันธมิตรนะอีกไม่น้อย
อืม
นะใครที่ทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงของประชาชนโดยที่ไม่ได้อิงแอบกับธุรกิจบ้าง
อืม
นะตรงนี้ก็แทบจะสแกนลงไปรู้หมดว่าไผเป็นไผใครอยู่ตรงไหนเพราะนั้นตรงนี้มันก็จะทำให้เขาเห็นอีกอย่างหนึ่งว่าองค์ประกอบที่มีอยู่แบบเดิมยิ่งมีกฎหมายอย่างที่คุณบูว่าเข้ามาเป็นตัวกำกับอีกทีหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าไอ้คนที่เคยผ่านม็อบมาคนที่เคยโตมามีตำแหน่งแห่งหนทุกวันนี้ก็มาจากม็อบอย่างที่คุณจตุพรพรหมพันธ์บอกเนี่ยก็มีอะไรที่เยอะแยะที่จะพูดจะสื่อสารอย่าไปประเภทเชิญแขกอยู่ตลอด
คือถ้าเรา อ่า คือถ้าเรามองว่าอย่างที่เราเคยพูดการเมืองสามก๊กเนี่ยนะ
ครับ
มันก็เหมือนกับว่าโอเคก็ก๊กเพื่อไทยคือก๊กคุณทักษิณ
ครับ
ก๊กสีส้มใช่ไหมส่วนก๊กอนุรักษ์เนี่ยมันยังไม่มีอ่ะ ณวันนี้มันไม่มีแล้วสมมุติว่า คุณสนธิ จะมาเป็นผู้นำม็อบถามว่าพันธมิตรแนวร่วม ไม่มีว่ะ
คือในแง่ของ
ถ้าในตอนนี้นะส้มไม่มาอยู่แล้วถูกป่ะแล้วกำลังจะสู้กับเพื่อไทย
อย่าว่าขอไป ส้ม ส้มเขาประกาศชัดเจนเขาขอต่อสู้ในระบบรัฐสภา อยู่ในสภา
เพราะนั้นถ้าเกิดว่ามันจะมีลักษณะการที่จะเป็นกึ่งๆม็อบเช่นมีการชุมนุมกันทุกเดือนของคุณสนธิที่นู่นที่นี่เพื่อจะสร้างมวลชนขึ้นมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็อาจจะหวังผลในเชิงว่ามันอาจจะเป็นตัวเราเข้าใจดีว่าศาลรัฐธรรมนูญบางครั้งก็ตัดสินอะไรทางรัฐศาสตร์ซะเยอะใช่ไหม
ครับ อืม
เพราะนั้นมันอาจจะหวังในแง่ที่แบบถ้าสร้างพลัง ต้านในเรื่องนั้นๆได้มากพอสมควรถึงจุดหนึ่งมันอาจจะทำให้ นิติสงครามมันไปในทิศทางที่แบบ อย่างเช่นตัดสินว่าผิดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
ครับ
แต่ไอ้ถึงขั้นว่าแบบไปกวักมือเรียกทหารมาทหารพศเนี้ยใครจะมาขึ้นมา
ใช่เพราะวันนี้เขาไม่ใช้กองทัพมาเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแล้วเขาใช้องค์กรอิสระ
อืมอืม อืมใช่
อืม ก็คงไม่ใช่ว่า
เพราะนั้นเขาหวังผลเรื่ององค์กรอิสระ
ไม่ใช่วันนี้อย่างเดียวคุณโบนะฮะก็เป็นมา พักหนึ่งแล้วด้วยเหมือนกันการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ได้เกิดจาก ฝ่ายค้านในสภาเนี่ยมีน้อยครั้งเกือบจะไม่มีด้วยซ้ำไปที่จะสามารถเปลี่ยนรัฐบาลได้เช่นเดียวกับการชุมนุมต่างๆก็เกือบจะ
อืมอืมอืม
ไม่สามารถที่จะเป็นคน เปลี่ยนแปลง รัฐบาลได้นะมันแค่เป็นตัวบิ้วแล้วก็กดดันจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ย
คือมันเหมือนช่วยสร้างความชอบธรรมให้องค์กร
ก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลง
ใช่ใช่แล้วถ้าเขาไม่ทำเขาก็ไม่ทำนะอย่างตอนเสื้อแดงคือตายกันเป็นเบือก็เปลี่ยน
อิสระ อืม
อืม
รัฐบาลไม่ได้ถูกไหม
อืมใช่
ครับ
เออมันแล้วแต่ ผู้ที่ มีอำนาจในการตัดสินใจตัวจริงมากกว่า
อืม
อืม
อืม